ป๊าดกับข้าวมื้อนี้เป็นตากินคักค่ะพี่น้องขาเบิ่งเป็นอาหารบ้านนานี่อาหารบ้านนาของเฮาค่ะ น้ำพริกกะปิ ลวกผักต่างๆ แจ่วปลาแดกแล้วก็นึ่งไก่นึ่งปลาข้าวเหนียวอัญชัน อันนี้สิเป็นน้ำซุปไข่ค่ะ ไข่ตุ๋นค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพอีกแล้ว เบิ่งค่ะผักสดๆจากสวนเลย ผักปลอดสารของเราค่ะ น่ากินมากเมนูสุขภาพของเราวันนี้ แล้วก็มีบักแตงโมค่ะนี่อาหารว่างมีบักแตงโมจ้า เดี๋ยวเฮาสิพาไปกินกันเลยค่ะมาเด้อ
กินข้าวพี่น้อง
โอ้ยรุ่นอีหยังนี่ข้าวหมดติ๊บ
รุ่นเด้อเขาหมดติ๊บ
ป๊าด
ผู้เฒ่าต้องกินของหวานก่อน
ข้าวเหนียวอัญชันเอากินกินข้าวกับบักโม่ติ
คือบักม่วง อืม
นี่เด้หนึ่งปลานี่เด้นี่หนึ่งปลา
อืม
น้ำซุปเด้อนี่น้ำซุป อืม แซ่บ ข้าวหมดติ๊บเลยบัดนี้ ข้าวหมดจานข้าวหมดจาน อืม อืมแซ่บขนาดแล้วเหรอ
กินหวานหวานเย็นๆเนี่ย มีแห้ง
บักแข้งแม้บักแข้ง
อืม
อืม
ยัง
บักแข้ง
มีไก่มีปลา
ว่า
น้ำพริกกะปิปลาแดกบอง
นึ่ง ไก่นึ่งปลา
อืม
ปลาแดกบองน้ำพริกกะปิแล้วก็บักอย่างนะหน่อไม้
น้อยหวาน
หน่อไม้หวานอืม เอ้า กินข้าวบักแตงโม
อืม
คันซั้นก็บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวยากแล้วซั้น ซื้อบักแตงโมมาให้
มันหาบักแตงโมยาก อืม
<laughs> มันบ่ยากแล้วอยู่ตลาดมันไกลตลาดแม่นบ่
อืม
อยู่บ้านนอกเนาะอยู่บ้านนอกมันไกลตลาด
อืม อืม เดี๋ยวกะปิ
เรากินข้าวกับบักแตงโมค่ะแจ่วกะปิจะกินกับข้าวเหนียวเด้บัดนี้
อืม
อืม
อืม น้ำไม่หวาน
อืม
อืม
แซ่บเนาะ
ครับผม
อย่าให้ข้าวหมดกล่องเด้อ อืม
อืม
อืม นึ่งปลาอันนี้แซ่บๆเอาแต่เอาแต่ท้องมันเด้
ขายยัง
บ่รู้ปลาอิหยังซื้อมา บ่ได้แม่นปลาอยู่สระเด้อค่ะปลาอยู่สระเนี่ยเอาบ่ได้ค่ะ
บ่มีมือดี
อืม
อืมอืม
เลี้ยงปลาซื่อ
ไปเนาะ
ๆบ่ได้กินค่ะคันบ่มีคนมาเอาให้
อืม
ปลาอยู่สระก็หลายอยู่เด้
ไปครับ
น้ำซุป
อืม
ย่านมันแข็งเขาก็เลย ต้มใส่ไข่ให้
อืม เต่ามันแต่มีของหวาน
ใส่ไข่กับอันฟักทองไหม มีประโยชน์ น้ำซุป
อืม
เต้าหู้ด้วย อืม บาดเบิ่งสีข้าวเหนียวมื้อนี้
อืม
สีสันสวยงาม
ดอกอัญชัน
อืม
มันก็สิมี น้ำเชอรี่
ดอกอัญชันหลาย
มันน้ำเชอรี่
อยู่บ้านนะคะดอกอัญชันหลายหลาย มีแต่เอามาเฮ็ดข้าวเหนียวอันนี้แหละแต่ก็มาเฮ็ดน้ำอัญชันติน้ำอัญชันใส่น้ำผึ้ง ที่ว่า ต้มกินซื่อก็ได้มื้อเช้า
อืม ลูกเขามันกินไม่ยากหรอก มันจะมีของหวาน ผลไม้รากไม้
แซ่บโพด
กินแตงโมกับเขาไม่แซ่บ
เจ้าปลาแดก
อืม
ก็ไปแบบแซ่บมากเลย โอเคบอกปิดคลิปอ่ะ
อืมอืม
อืม แซ่บหลาย แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ